สัญญาณจากขนนก ทำให้กูต้องให้ความรู้จิตวิญญาณกับมึง มีวัดอยู่วัดหนึ่งนะเว้ย เขามีคนบริจาคเงินเยอะมาก ถึงขนาดสร้างเจ้าแม่กวนอิม ใหญ่โตสร้างเจดีย์ไม่รู้กี่ชั้นกี่ชั้น ถึงขนาดวัดสร้างโรงพยาบาลรักษาฟรีได้ โรงพยาบาลเนี่ยกำลังสร้าง คนก็ไปวัดก็ไปทำบุญกันเต็มเลยเยี่ยม ปกติในวัดเนี่ย ก็จะมีแม่ค้าขายหวย ด้วยใช่ไหม แต่วัดนี้ไม่มีแม่ค้าขายหวยไม่มีแม่ค้าขายหวยสักคนหนึ่งเหี้ยหาไม่ได้เลย แต่ว่าทางวัด ให้ทำบุญสร้างโรงพยาบาล200 บาท ก็จะได้หวย1ใบ เป็นหวยแบบสุ่ม ที่อยู่ในซอง ทำบุญสร้างโรงพยาบาล พร้อมกับรับโชคได้หวย1ใบ ถ้าโชคดีก็ถูกหวยไป วัดรับหวยมาขายไม่มีแม่ค้าขายสักคนพระเจ้าอาวาสห้ามขายครับ ห้ามประชาชนขายคือวัดขายหวยขายในรูปของบุญ แล้วก็บอกว่าสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลเพื่อสังคมรักษาฟรีครับ โรงพยาบาลกำลังสร้าง ตึกอาคารกำลัง ก่อสร้างขึ้นมา คนไปเที่ยวกันเต็มเลยแล้วก็ทำบุญให้โรงพยาบาล200 บาทได้หวย1ใบ แล้วก็บอกว่าจะได้บุญ นอกนั้นก็จะมีทำบุญซื้อที่ดิน ให้วัด ทำบุญลงศพ ทำบุญไหว้พระต่างๆนานา ตู้บริจาคอยู่ ทุกที่บริเวณในวัด มองไปตรงไหนมองไปตรงไหนก็มีแต่ตู้บริจาคขนาดที่จอดรถยังมีตู้บริจาค ยี่ มึงยังโง่ทำบุญให้อีโก้ วัดนี้นะเว้ยสร้างสิ่งปลูกสร้างเยอะมาก ไม่มีหยุดสิ่งปลูกสร้างจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตลอด เพราะอะไร เพราะอะไร ทำไมต้องสร้างวิหารสร้างสถานที่อะไรใหญ่โตงั้น เพราะว่ามันเป็นการทำบุญให้อีโก้ อีโก้มันคือวิญญาณชั่วที่อยู่บนโลกนี้ ถ้ามึงทำบุญให้มันใช่ปะ มึงจะมีความรู้สึกไม่พอ มึงก็ต้องทำอยู่นั่นแหละทำอยู่นั่นแหละ วัดนี้นะ เป็นพระซึ่งเป็นอีโก้ก็จะสร้างนู่นสร้างนี่ เพราะสร้างเพื่อโลกนี้ไงมันไม่เคยทำบุญภายในไง มันทำเพื่อโลกภายนอกอย่างเดียวอันนี้คือลักษณะของอีโก้มันจะไม่รู้จักพอ มึงเห็นปะล่ะวัดที่เขาก่อสร้างพระใหญ่ๆวิหารสถานที่ใหญ่โตโออา แต่ละวัดเนี่ยจะสร้าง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 อันนี้คือการทำบุญให้อีโก้ มนุษย์ด้วย ก็กลัวตกนรก จะไม่ได้บุญก็ทำงานทำงานงกๆหาเงินให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะเอาเงินไปทำบุญ ยิ่งได้มาก ก็จะได้ไปทำบุญมาก ยิ่งได้มากเท่าไหร่ก็ยังไม่พอ มันจะทำให้เราทำงานมากขึ้นมากขึ้น และเราจะมีเงินเอาไปทำบุญมากขึ้นมากขึ้น ซึ่งเราจะคิดว่าเราจะได้บุญนี่คือชีวิตที่ถูกต้อง ไม่ใช่เลย ลักษณะของอีโก้นะเว้ยถ้ามึงตกเป็นทาสของการหาเงินหาทองเนี่ย ยิ่งมึงได้มาก มึงจะโดนมันควบคุมมาก มึงจะ ต้องการมากขึ้นไปอีกมากขึ้นไปอีกมากขึ้นไปอีก มึงหามาได้เท่าไหร่ มึงก็เอาไปทำบุญมากแล้วมันจะไม่พอมึงต้องหาอีกหาอีกหาอีกทำบุญทำบุญอีกทำบุญอีกเหมือนพระ ได้เงินมาสมมติว่าสร้างพระพุทธรูปสร้างเสร็จไปแล้วหนึ่งไม่พอ ความคิดของอีโก้จะมาอีกแล้วก็ต้องสร้างอีกสร้างอีกสร้างอีกก็ต้องไปเอาเงินจากประชาชนอีกประชาชนก็หาเงินอีกหาเงินอีก ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นทาสของอีโก้ เราโดนควบคุมโดยระบบ ควบคุมจิตของอีโก้ด้วยที่มันควบคุม เราให้มีลักษณะมีชีวิตแบบนี้ คือหาเงินหาเงินหาเงินเอาไปทำบุญทำบุญทำบุญฝ่ายที่เป็นพระก็เอาไปสร้างนู่นสร้างนี่เอาไปจมอยู่กับสิ่งภายนอก คือเราหาแต่สิ่งภายนอกเราไม่เคย คิดถึงสิ่งภายในซึ่งเป็นจิตวิญญาณของเราเลย ชีวิตอีโก้มันจะหลอกเราให้โง่อยู่กับโลกภายนอกอย่างนี้เราจะติดอยู่กับวัตถุนิยมถึงแม้เป็นพระ ถึงแม้เป็นผู้ทรงศีลถึงแม้เป็นศาสนาจารย์อะไรก็ตามก็จะติดอยู่กับโลกภายนอกแบบนี้ นี่แหละ ถ้ามึง ทำแบบนี้ชีวิตมึงก็ไปไหนไม่ไปไหนมึงก็วนอยู่กับชีวิตอีโก้เพราะมึงเอาวิญญาณชั่วหรืออีโก้เข้ามาอยู่ในชีวิตมึง มึงต้องเปลี่ยนชีวิต ตัดขาดจากการทำบุญ มึงต้อง ใช้ชีวิตในโลกภายในอีโก้นี่มาภายนอก ภายในนี่คือจิตวิญญาณ แล้วมึงจะรู้สึกถึง ความพอความอิ่มความอุดมสมบูรณ์จากภายใน แต่ถ้ามึงมีชีวิตอีโก้เอาวิญญาณชั่ว ของอีโก้เข้ามามีชีวิตเนี่ยมึงเนี่ยมึงจะไม่รู้สึกพอ เหมือน พระขายหวยวันนี้ พระรับหวยมาขายคนไปเที่ยวก็ต้องเยอะทำบุญก็ต้องเยอะพระขายเอง หวยใบละ80พระขาย200แล้วบอกว่าได้บุญ เนี่ยพระขายหวย เอาบุญมาอ้าง เขาอาจจะไปสร้างจริงๆก็ได้ ก็แล้วแต่แต่มันเป็นธาตุของอีโก้ วิธีการทำบุญเนี่ยก็มาจากการความคิดของอีโก้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้มันจะพาเราให้ไม่พอตลอดอ่ะ เราจะขวนขวายหาเงินต้องการวัตถุมาตลอดเหมือน พระเจ้าอาวาสวัดอะ มันเป็นแบบนี้พระยังตกเป็นทาสอีโก้พระยังโง่ยังไม่รู้ตัว ประชาชนก็โง่คนไทยก็โง่ คนที่มาเจอจิตวิญญาณ101แล้วมึงต้องรู้มึงต้องอย่างโง่อย่าหลงไปกับอีโก้ในควาย